มาต่อกันในตอนสองนะครับ ในคลิปที่สองนะ พอดีว่าผมได้ติดต่อไปที่เจ้าของเขานะครับ เจ้าของเขาก็เลย ก็เลยมีเครื่องเชื่อมอีกเครื่องหนึ่งที่ ที่เชื่อมธูปปกตินะครับ พอดีว่าเครื่องนั้นน่ะมันดันเสียพอดีนะครับ ก็เลยได้พูดคุยกัน ผมก็เลยบอกว่าเครื่องนี้มันสามารถที่จะดัดแปลงให้เป็นสองระบบได้นะครับ หรือปกติมันอาจจะเป็นสองระบบอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาเพิ่มเติมอุปกรณ์นะครับ ปกติเครื่องนี้เขาจะเชื่อมติ๊กเป็นหลักนะครับ ตัวเชื่อมติ๊กเป็นหลัก แล้วก็เวลาเชื่อมนี่ก็จะมีสายสายสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นหัวเชื่อมออกมานะครับ แล้วก็มีสายติ๊กตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นสวิตช์กด พอกดแล้วระบบติ๊กเขาถึงจะทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมก็จะ ใช้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟด้านหน้าตรงนี้นะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กนิดนึงนะครับ โอเค เสียบเรียบร้อยนะครับ เอานะครับ อ่ะ เปิดนะครับ พอปกติเราเปิดไฟแล้วเนี่ย อ่า มันก็จะไม่มีแรงดันออกมานะครับ จนกว่าที่เราจะเปิดระบบระบบติ๊กให้ทำงานตรงหัวนี้นะครับ อ่ะ ลองดูนะ ผมก็จะไขควงแหย่เข้าไป ปกติมันก็จะเป็นเป็นสวิตช์กดนะครับ อ่า สาม สอง หนึ่ง อ่า นี่นะครับ อ่า ระบบไฟสูงก็จะทำงานนะครับ คราวนี้ ถ้าเราอยากจะเชื่อมธูปคราวนี้ ถ้าเราอยากจะเชื่อมธูปธรรมดา ผมก็เลยต่อสวิตช์ตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ประเด็นที่ผมทำคลิปรอบที่สองนี้ก็คือว่าก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆว่า หลักการในการทำ ทำ ดัดแปลงเขาเนี่ยทำยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เพื่อนจะเห็นจะเห็นในส่วนที่หนึ่งก็คือ ตรงนี้ผมทำเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ขั้นตอนเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายทำให้ดูนะครับ ผมเพิ่มสวิตช์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ สวิตช์นี้ก็จะเป็นลักษณะสวิตช์สอง สองขั้วนะครับ สองข้างด้านนี้นะ ก็จะตัดด้านนี้กับด้านนู้นด้วยนะครับ ลักษณะนี้นะ ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างสวิตช์นะครับ ที่คล้ายๆกับตัวนี้นะ ตัวนี้ผมซื้อมาตอนแรกมันใช้ไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์สองข้างแบบนี้นะครับ สองข้างแบบนี้ อันนี้มันสวิตช์สามจังหวะนะครับ มีสามจังหวะ มี on มี off นะครับ แล้วก็ on ด้านนี้นะครับ มันก็เลย ผมก็เลยไปซื้อใหม่นะครับ ก็ซื้อใหม่มาเป็นจังหวะเดียวคือ on กับ off เท่านั้นเอง ตามนี้นะครับ อย่างนี้นะ ถ้า on นี่คือใช้ระบบเชื่อมธรรมดานะครับ เอ็ม เอ็ม เอ นะ แต่ถ้า off ก็คือระบบปกติของเขา ก็คือใช้เชื่อมติ๊กนะครับ อ่า คราวนี้เรามาทำยังไง คราวนี้ ไปดูระบบก่อนนะครับ ไปดูระบบด้านนี้ก่อนนะ อันนี้พูดคุยให้ฟังนะครับ ระบบนี้ ปกติเนี่ยระบบเชื่อมติ๊กนะครับอลองดูนะ เวลาเวลาที่จะสั่งให้ระบบทำงานเนี่ยก็ต้องใช้ใช้เปิดระบบอยู่ด้านหน้านะครับด้านหน้าตู้ตรงนี้นะที่ผมใช้ไขควงเมื่อกี้นี่แหย่เข้าไปนะครับ พอไขควงตัวนี้แหย่เข้ามาปั๊บนะครับ พันเนี่ยพันมันก็จะเกิดขึ้นที่ที่แผงตั้งนะครับ ไอ ซี ไอ ซี แผงตั้งก็จะได้รับรับรับไฟนะครับก็จะเกิดพันออกมาพอพันเออ พอพันทำงานเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งแรงดันไฟตรงนี้นะครับผ่านสายตรงนี้ลงมา ผ่านสายนี้นะ ไฟประมาณสักน่าจะหลายเป็นพันๆโวลต์นะครับเป็นเป็นความถี่เป็นไฟความถี่สูงนะครับเนี่ยที่ส่งลงมานะครับส่งลงมา แล้วส่งลงมาเสร็จเขาจะยังไม่ทำงานเพราะว่าเขาจะมีรีเลย์ตัวหนึ่งเป็นคอยเป็นตัวคอยตัดต่ออยู่นะครับซึ่งรีเลย์ตัวนี้เนี่ยจะรับสัญญาณมาจากด้านนี้นะครับก็คือเอาพุตจากตัวนี้ ถ้ามีไฟมาปั๊บถ้ามีไฟออกมาปั๊บสัญญาณทำปั๊บไฟมันก็จะย้อนกลับลงมาเปิดรีเลย์ตัวนี้ทำงานระบบติ๊กก็จะทำงานนะครับไอ้ไฟแรงสูงนี้ก็จะทำงานโดยประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากเชื่อม ถ้าเราอยากเชื่อมเชื่อมธูปธรรมดานะครับเราก็ต้องสั่ง สั่งให้ระบบติ๊กมันหยุดก่อนนะครับ มันหยุดก่อนแล้วก็สั่งให้บอร์ดทำงานนะครับซึ่งเราต้องแยกระบบมันออกจากกัน อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเปิดนะครับลองดูนะ ตอนนี้ผมใช้ระบบปกตินะใช้ระบบปกติก็คือสั่งปั๊บเนี่ยติ๊กก็จะทำงานไฟแรงสูงก็จะอาร์คตรงนี้นะครับ ลองดูนะสาม สอง หนึ่งปั๊บไฟแรงสูงออกนะครับไฟแรงสูงออก ระบบติ๊กทำงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเราดึงตัวนี้ออกอ่าเราดึงตัวนี้ออกนะครับ ไฟแรงสูงมันจะไม่ทำงาน เนี่ยไฟแรงสูงมันจะไม่มีนะครับ มันก็จะไปออกหน้าตู้แทน อ่าโดยประมาณนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไป ตัด ตัดวงจรออกนะครับตัดวงจรออกก็คือ หนึ่งผมจะตัดชุดนี้นะครับผมตัดแล้วนะ ผมตัดรีเลย์ชุดนี้ออกตัดสายสีเขียวนะครับก็คือสวิตช์ตัวตัวที่เราต่อเข้าไปใหม่เนี่ยสวิตช์ตัวนี้หน้าตู้ตัวนี้นะครับหน้าตู้ตัวนี้นะ ตัดพอโยกขึ้นปั๊บมันก็จะตัดรีเลย์ตัวนี้ออกระบบติ๊กก็ไม่ทำงานนะครับจากนั้นเราก็ต้องมาสั่งให้ระบบปกติเขาทำงานคราวนี้มันจะมีอีกสายเส้นหนึ่งครับสายสีน้ำเงิน สายน้ำเงินเส้นนี้นะ มันต่อมาจากแผงแผงบอร์ดข้างบนตรงนี้นะครับน้ำเงินตัวนี้นะครับ น้ำเงินตัวนี้มันจะต่อผ่านสวิตช์ปกติเนี่ยมันก็จะต่อตรงลงมามันจะต่อผ่านสวิตช์ลงมาแผงล่างนะครับ เมื่อไหร่ที่ สายสีน้ำเงินนี่ถูกดึงออกยกออกนะครับถูกตัดวงจรเท่านั้นเองนะครับถูกตัดวงจรเนี่ย ไฟเนี่ยมันจะอยู่แผงข้างบนอยู่แล้วนะครับมันจะมีมันจะมีไฟ สี่จุดสาม โวลต์ สี่จุดแปด โวลต์นะครับ ไอ้ไฟตัวนี้มันจะเข้าไปเลี้ยงที่ ไอ ซี นะครับ ไปเลี้ยงที่ขาแปดของ ไอ ซี คือเขาอาจจะมีเขาเขาจะมีไฟอยู่ข้างบนของเขาอยู่แล้วนะครับ พอมันต่อลงมาด้านล่างคราวนี้ พอมันต่อลงมาด้านล่างนะครับ มันก็จะมีระบบระบบดึงดึงดึงไฟ สี่จุดแปด โวลต์นี้ลงกาวไป ไม่ให้มันทำงานนั่นเองนะครับ มันจะทำงานก็ต่อเมื่อเราสั่งให้ระบบติ๊กมันทำงานหน้าตู้นะครับ พอทำงานหน้าตู้เสร็จมันก็จะมีไฟโผล่ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะ คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ผมก็ตัดตัดชุดสีน้ำเงินนี้ออก พอตัดออกเสร็จมันก็มีไฟขึ้นนะครับ มันก็จะมีไฟของมันเองเข้าไปที่บอร์ดนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องต้องใช้สวิตช์ตัวนี้ตัดสองครั้งนะครับ โยกหนึ่งครั้ง โยกปึ้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ โยกปึ้งขึ้นมาก็คือ on on ก็จะตัดสายสีสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ตัดออกปั๊บสายสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะมีไฟ มีไฟขึ้นไปที่บอร์ดอยู่แล้ว เขามีของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราไม่ตัดต่ออย่างนี้ปั๊บไฟมันจะวิ่งลงกาวไปเลย เพราะว่าข้างล่างมันมีชุดชุดชุดตัดต่อของเขาอยู่ มันก็จะวิ่งลงกาวไป มันก็ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราลอยขึ้นมาปั๊บมันก็ทำนะครับ อ่า เราตัดชุดนี้นะหนึ่งชุดนะครับ ตัดหนึ่งชุดแล้ว อันที่สองครับคราวนี้ อันที่สอง พอเราโยกขึ้นมาเสร็จ อ่า โยกขึ้นมาเสร็จอีกข้างหนึ่งเราก็มาตัดรีเลย์ เนี่ยตัดรีเลย์ออก สายสีเขียวนะครับ สังเกตนะ สายสีเขียว ผมก็เอาสีเขียวนี่ต่อเข้าไปด้านสวิตช์ด้านนู้นนะครับ อันนี้ก็สายสีเขียว สายเข้าสายออกผ่านสวิตช์เท่านั้นเองนะครับ ตัดมันออกนะครับ มันสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งเก็บเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สายที่มันพาดผ่านตรงนี้มาเราก็ใส่ใส่ชุดอ่าป้องกันความร้อนนะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่ามันอยู่หน้าไฟแรงสูงนะครับ ไฟนี้เวลาเชื่อมไปบ่อยๆนี่ นานๆมันอาจจะเกิดความร้อนนะครับ ตรงนี้นะสายพวกนี้ผมก็ใช้ใช้ท่อนะครับ อ่าใช้ท่อที่ป้องกันความร้อนนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เก็บงานเก็บอะไรไปนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ คราวนี้เรามาลองดูครับ ลองดูนะ ผมคงอาจจะไม่ได้เชื่อมให้ดูนะครับ แต่ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เอาเบื้องต้นก่อน อันนี้หลอดไฟนะครับ หลอดไฟนะ หลอดไฟเปิดปั๊บ อ่ะเปิดนะครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะเปิดเรียบร้อย อ่ะปิดก่อนนะ ตอนนี้ระบบติ๊กปกติ อันนี้คือมาแบบเดิมๆของเครื่องเขานะครับ ถ้าเราสั่งให้ระบบติ๊กทำงานคราวนี้มันจะเป็นหัวเชื่อมติ๊กตรงนี้นะครับ อ่า เราจะมีสวิตช์นะ ถ้าเราสั่งให้ติ๊กทำงานก็คือเรากดสวิตช์ก็คือช็อตไอ้หน้าตู้นี้ หลอดไฟก็จะสว่างนะครับ อ้าว สาม สอง หนึ่ง สั่งปั๊บ อ่า อันนี้ผมสั่งให้ติ๊กทำงาน อ่า ปกตินะครับ ปกติจะมีมีแรงดันออก เพราะถ้าเราใช้สายเชื่อมนะครับ สายเชื่อมเข้าไปที่เราจะเชื่อมทูบธรรมดา เราก็กดตรงนี้ขึ้นมานะครับ อ่า กดปั๊บ ไฟก็จะออกครับ ไฟก็จะติด ก็จะสามารถเชื่อมได้ แรงดันที่ออกหน้าตู้นะครับ อ่า แรงดันที่ออกหน้าตู้ เพื่อนๆเห็นแล้วอาจจะตกใจนะครับ จะออกอยู่ที่ สี่สิบ โวลต์ได้ ลองดูออกเท่าไหร่ ออก สี่สิบสาม โวลต์ครับ สี่สิบสาม โวลต์ สี่สิบสาม โวลต์เนี่ย ผมไปทดลองเชื่อมแล้วใช้ได้ครับ ก็ปรับกระแสขึ้น ตรงนี้กระแสหน้าตู้นะครับ ปรับ ปรับให้แรงปั๊บมันก็เชื่อมได้ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวไปทดลองเชื่อมให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะ พอผมปิดระบบลงมาปกตินะ อ่า แบบที่เราไม่ได้ต่ออะไร มันก็จะไม่ทำงานครับ อ่า พอเปิดปั๊บ ระบบก็ทำงาน ติ๊กก็ไม่ทำงาน ก็เราก็ modify แบบนี้นะครับ ก็คือ อ่า ต้องแก้ไขแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามากับเขาเลยเนี่ย มันสามารถทำอย่างนี้ได้ไหม แต่ดูยังไงแล้วมันก็เป็นระบบติ๊กนะครับ ไอ้เครื่องเนี่ยมันออกแบบมาให้ใช้แบบติ๊กอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ อ่า ระบบติ๊กอย่างเดียวนะ ก็เจ้าของเขาอาจจะเข้าใจผิดไหม หรือว่าผมเข้าใจผิดเอง แล้วผมซ่อมไม่ได้เอง หรือยังไงนะครับ ซ่อมแผงล่างไม่ได้ แต่ผมดูไงแล้วมัน มันก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้าเราจะมาเชื่อมนี่เราก็เพิ่มระบบเข้าไป อันนี้ก็ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทดลองเชื่อมกันดูนะครับ โอเคครับ
มาทดสอบกันรอบสุดท้ายนะครับ ว่าหลังจากที่ดัดแปลงแล้วนะครับ มันจะเชื่อมได้ไหมนะครับ อ่ะ ลองดูครับก็สรุปแล้วเชื่อมได้นะครับ เชื่อมได้ก็แรงๆนะครับ อัดธูปยาวๆก็ไม่ตัดไม่อะไรนะครับ
หลังจากที่เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเชื่อมได้ใช้งานได้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการต่อสายบวกสายลบที่มันสลับกันเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของการละลายเนื้อเหล็กด้วยไหมนะครับ ก็อาจจะมีผลนะครับ ผมก็เลยทดลองแบบนี้ดูนะครับ แต่ก็สามารถเชื่อมได้ทั้งสองแบบนะครับ แล้วก็เวลาเราใช้งานปกติเราก็ออนสวิตช์นี้ขึ้นไปนะครับ แล้วกดลงมาก็จะเป็นระบบติ๊กเท่านั้นเองนะครับ ก็โอเค วัดหน้าวัดหน้าตู้นี้ได้ประมาณ สี่สิบสาม โวลต์ แต่กระแสก็แรงดีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของแรงดันนี้ไม่น่ามีปัญหา จะอยู่ในเรื่องของกระแสมากกว่านะครับ สรุปแล้วเครื่องนี้เราทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็มีชุดที่หลวมอยู่ข้างในชุดขดลวดนะครับ ที่ออกมาด้านด้านขั้วนี้นะครับ ขั้วลบนี้นะครับ หลวม แล้วก็เปลี่ยนวอลลุ่มไปนะครับ วอลลุ่มเสีย แล้วก็ตัดต่อดัดแปลงระบบนี้ให้สามารถใช้ได้สองระบบ ซึ่งเขาอาจจะใช้ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้วิธีซ่อมก็เลยดัดแปลงแบบนี้นะครับ ก็ถือว่างานนี้ใช้ได้นะครับ ก็จะส่งให้กับแฟนคลับต่อไปนะครับ สวัสดีครับ